คอนโดแนวคิดใหม่ เปิดรับทุกความหลากหลาย ตอบรับทุกไอเดียสร้างสรรค์
ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเป็นตัวเอง ใน community ที่มีพร้อมทุกสิ่ง บนทำเลศักยภาพใจกลาง New ซี บี ดี
และที่นี่คือโค้บบ์ รัชดา-พระรามเก้า ครับ วันนี้ เอส ซี Asset เขาทำเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการส่งคอนโดแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดในนามโค้บบ์มาในคอนเซปต์ Co-Being Community มาเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความหลากหลาย มีอิสระทางความคิดเป็นตัวของตัวเอง และเต็มเปี่ยมไปด้วย passion ในการใช้ชีวิต
กับที่นี่โค้บบ์ รัชดา-พระรามเก้านั่นเองค่ะ คุณนายบอกได้เลยค่ะว่านี่ไม่ใช่คอนโดทั่วๆไป แต่จะกลายเป็น community ขนาดใหญ่ที่ให้คุณกับเพื่อนบ้านได้มาทำกิจกรรมดีๆ ที่แสนหลากหลาย มาแลกเปลี่ยนไอเดียใหม่ๆ และเปลี่ยนโลกไปด้วยกันค่ะ
และ community นี้นะครับก็ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพใจกลางรัชดา-พระรามเก้า ที่พร้อมให้คุณพุ่งทะยานไปสู่ทุกจุดหมายได้ดั่งใจ บนถนนเทียมร่วมมิตร ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมอินเตอร์เชนจ์ซึ่งกำลังจะกลายเป็นอินเตอร์เชนจ์ใหญ่เชื่อม เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินในปัจจุบันกับสายสีส้มที่เตรียมเปิดให้บริการในอีกไม่นานครับ
ที่นี่เป็นโครงการคอนโดมิเนียมตึกสูง เก้า อาคาร มี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ยูนิตค่ะ ซึ่งเมื่อเราหารเฉลี่ยแต่ละอาคารจะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่ายูนิตเท่านั้น โดยโครงการจะตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง ไร่ มีที่จอดรถ เจ็ดร้อยสี่สิบ คัน ไม่รวมซ้อนคัน และมียูนิตเพื่อการพาณิชย์ แปด ยูนิตค่ะ
สำหรับการจัดวางผังอาคารนะครับ ก็จะมีการแยกส่วนพักอาศัยกับส่วนกลางอย่างชัดเจนเลยนะ แถมมีโซน Common Ground ซึ่งจะเป็น Commercial Building อยู่ด้านหน้าด้วย ซึ่งตรงนี้จะเป็นช็อปร้านค้า และมี Foodland Concept ใหม่ที่เป็น Grocery and Restaurant เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ อำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านแบบทั้งวันทั้งคืนกันไปเลย
แล้วมาว้าวกับส่วนกลางไปกับคุณนายกัน โดยที่นี่ออกแบบได้น่ารักสดใสตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆ ด้วยคอนเซปต์ Valley and Hill ให้ feel Japandi ได้ความรู้สึกอบอุ่นเหมาะกับการเป็นพื้นที่พักอาศัยได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ
และที่อาคารแวลลี่ด้านหน้านี้นะครับ จะให้อารมณ์ความรู้สึกสงบผ่อนคลาย เหมาะกับการรับแขก พักผ่อนหรือนั่งทำงานมากๆเลยนะ มีโคฟ main lobby มี co-working space เป็นสถานที่ทำงานให้เรามีสมาธิที่ดี ไอเดียบรรเจิด ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ได้แบบไม่สิ้นสุด รวมถึงมีมุมนั่งพักผ่อนให้ความสดชื่นร่มรื่นมากๆครับ
และต่อเนื่องเชื่อมมาบนอาคารฮิล คุณจะพบกับกิจกรรมที่หลากหลายให้ได้มาปลดปล่อยพลัง ไม่ว่าจะฟิตเนส โยคะสตูดิโอ pool lounge และสระว่ายน้ำสุดชุ่มฉ่ำ ให้คุณได้ออกกำลังกายฟิตหุ่นให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีอาคารพักอาศัยที่เป็น Pet Friendly แยกต่างหากสำหรับคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีการจัดสรรพื้นที่เป็น Pet Park โดยเฉพาะเลย ให้น้องๆเนี่ยมาวิ่งเล่นหรือมาอาบน้ำน้องๆตรงนี้ได้เลยครับ
ช่างเป็น Facilities ที่ build community ได้ดีจริงๆเลยค่ะ ว่าแล้วคุณนายอยากเห็นห้องตัวอย่างและ เดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตรค่ะ Feeling ดี Good Mood เข้ามาไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร ก็รู้สึกคล่องตัวไปหมดเลย
ผมสัมผัสได้เลยนะครับว่าดีไซน์เขาเนี่ยมีความฉีกแหวกแนวแตกต่างจาก one bed ทั่วไป จะเดินไปมุมไหนก็ดูลื่นไหลไปหมด ให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง สองจุดเจ็ด เมตร ห้องดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากๆเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้าห้องกันก่อนเลยค่ะ จะเป็นโซนครัวปิดมีกระจกบานสไลด์กั้น โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว hob hood sink และชั้นตู้ลอยที่ไหลเชื่อมต่อเนื่องกันอย่างลงตัว มายังตู้อเนกประสงค์ทำเป็นตู้เก็บรองเท้าก็ได้ด้วย ช่องเก็บอุปกรณ์ครัวก็จัดเต็ม และมีฝาปิดซิงค์สามารถเพิ่มพื้นที่การทำอาหารให้เราได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ตรงข้ามนี้ก็มีช่องวางตู้เย็นให้ครับ ด้านบนมีตู้ลอย เก็บของเพิ่มเติมอีกต่างหาก ติดกันตรงนี้เลยก็จะเป็นห้องน้ำ ฟังก์ชันการใช้งานครบ สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำ และเขามีกระจกส่องหน้า ดีไซน์โค้งมน สวยงามไม่เหมือนใครให้ด้วย
ที่นี่ให้เฟอร์จัดเต็ม แต่พอเดินเข้ามาคุณนายกลับรู้สึกโล่ง เพราะเฟอร์ที่นี่เขาดีไซน์ได้ละมุนกลมกล่อมในทุกจุด คุณพ่อบ้านมาดูตรงนี้เลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ตู้เก็บของธรรมดานะคะ พอดึงออกมาอย่าง smooth smooth ก็จะกลายเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ที่เป็นได้ทั้งโต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าว และพอเราใช้เสร็จก็สามารถดันเก็บเข้าไปเหมือนเดิมได้ สะดวกสบายมากเวอร์
และใจกลางห้องนี้นะครับจะเป็นโซน living ที่ติดกับช่องแสงขนาดใหญ่ บรรยากาศเนี่ยน่าอยู่มากเลยนะ โครงการให้โซฟาทรง organic curve สวยละมุนละไมมากๆเลยนะครับ โต๊ะกลางสไตล์ Coffee Table เขาก็มีให้ ตู้วางทีวีก็มีให้อีก โอ้โห จะครบไปไหนเนี่ย และเรายังสามารถเดินเชื่อมต่อออกไปยังโซนระเบียงจากโซน living ตรงนี้ได้ด้วยครับ
เชื่อมต่อมายังห้องนอนกันเลยค่ะ โครงการจะเตรียมฐานเตียงมาให้ ห้า ฟุต หัวเตียงดีไซน์เป็น curve โค้งสวยงาม Built-in Walk-in Closet ก็ให้มาแบบเต็มผนังฝั่งตรงข้ามห้องน้ำ โต๊ะเครื่องแป้ง สตู กระจกทรงสวยก็จัดเต็ม และมุมนี้ก็ยังอยู่ติดกับห้องน้ำด้วยค่ะ สามารถอาบน้ำแต่งตัวได้สะดวกมากเลย
ห้องนี้นะครับ ฟังก์ชันดีใช้ชีวิตได้อย่างลื่นไหล พร้อมโลดแล่นใจกลาง New ซี บี ดี ได้อย่างมีพลังในทุกวันแน่นอนครับ
ห้องตัวอย่างถัดมาเป็นห้องแบบสตูดิโอขนาดประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าห้องสตูดิโอที่นี่จะมี Walk-in Closet ในตัว บิวตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆให้ทั้งสองฝั่ง เก็บเสื้อผ้าเราให้เต็มที่จุใจไปเลยค่ะ และที่ใจกลางห้องพอเข้ามาก็ดูโล่งอีกแล้ว แต่แน่นไปด้วยเฟอร์เด็ดๆที่ flexible สุดๆ มีโต๊ะอเนกประสงค์ที่พับเก็บได้ แถมฐานเตียงกับโซฟาก็เชื่อมต่อกัน ดูสวยงามละมุนกลมกล่อม พร้อมช่องเก็บของให้มากมายให้ได้ใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะคุณนายบอกได้เลยค่ะว่าห้องนี้จะซื้ออยู่เองก็ดี หรือซื้อไว้เพื่อลงทุนปล่อยเช่า นักลงทุนทั้งหลาย เตรียมตัวรอรับผลตอบแทนที่งดงามกันได้เลยค่ะ
และถ้าใครต้องการห้องขนาดใหญ่ พร้อมพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ก็ต้องห้องนี้เลยครับ กับ One Bedroom Plus ขนาดประมาณ สามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร Living ใหญ่มาก ผสมผสานโซนครัวได้อย่างลงตัว ให้เฟอร์สวยๆ แน่น ๆ ทั้งห้อง ได้ห้องนอนและห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ จัดฟังก์ชันได้หลากหลายรูปแบบ จะเป็นห้องทำงานสำหรับสาย work from home สายออนไลน์ สาย content creator ก็ลงตัวเลยนะครับ หรือจะทำเป็นห้องพักผ่อน เป็นห้องนอนที่ สอง ก็ทำได้ตามใจต้องการ พร้อมห้องน้ำที่สามารถเข้าออกได้ สอง ทาง เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน และด้วยความเป็นห้องมุมนะครับ ห้องนี้จะได้ช่องแสงทุกโซนเลย เสริมความโปร่งโล่งของห้องได้ดีมากด้วยครับ
ใครที่กำลังเล็งโครงการนี้ไว้อยู่นะคะ ต้องรีบเข้ามาจับจองกันแล้วค่ะ เพราะตอนนี้เขาฮอตประหลอดแตกจริงๆ คุณนายไม่อยากให้พลาดสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ